สบายดีท่านผู้ชมสบายดีมาพบกันอีกแล้วเนาะกับรองบ้านสาวลาวชาเนวเมื่อนี้ข้าพระเจ้าพาท่านผู้ชมมาเบงวิวเนะญญาะบรรญกาศเนาะของแม่น้ำเงึมสาขาแม่น่ำของนั่นเองเนาะพามาเบงเนาะการข้ามนะน้ำเงึมเนาะโดยใสเรือเป็นเฮือ,อล้ำไยเนาะโตเป็นแบบคือ,อ นั่นแหละเป็นคือแบบว่าเขาอันเป็นฮวาลำไยที่ว่าสามารถนําผู้โดยสารนะข้ามไปฝากนั้นเนาะและเป็นยานพาหนะต่างๆรถจักรรถที่บ่อรถยนต์ฮะนนทรถเก่งเนาะข้ามไปยังฝั่งนั้นเพราะว่าโบทันได้มีขัวข้ามเทือเนาะเขตนี่เนาะบรรยากาศเนาะเดือนนี้ก็เป็นเดือนเมษาทานผระชมน้ำก็จะเป็นใสแน่เนาะแดดฮอนแน่เนาะเมื่อนี่ก็เป็นวันที่18เนาะ ยันมีสาแล้ยวสงการแล้วเนาะกับพา่านผู้ชมมาบึงบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะการข้ามไปยังหมู่บ้านฝากนั้นโดยใส้เหือือล้ำไนทีเพลนเหตุเป็นแบบนี้แล้วก็สามารถบรรทุกรถยนต์รถจักรแล้วก็ผู้โดยสารต่างๆอหละพามาเบิ่งวิถีชีวิตของคนในท้องถินเนาะข้ามจากฝากนี้ไปฝากนั้นข้ามแปลว่า ข้ามเฮง้านะใส่รถแบบนี้เนาะส่วนหลายกับซีโบ้เคยเห็นเนาะแมนบอลเนาะก็เลยทายให้เบิ้งเนาะเปินข้ามด้วยวิธีแบบนี้ใส่รถดได้ประมาณสี่คันลหล้รถรถเองหงรถใหญ่นะแล้วก็มีรดจรักรนำแล้วก็มีผู้โดยสารนำ <S <S บรรยากาศเขตนอกเมือง กาดกระหอนคือเกาเนาะเด็ผู้คนกระทาข้ามไปมันสะดวกเนาะถ้าว่าเขาจะไปข้ามขัวนะมันกระไกลขัวอยู่ทางงอนพุ้นแล้วก็ขัวหนึ่งอยู่ใส่อยู่บนหนึ่งองีกบนทากกุ้งให้นะมันไกลถ้าเขาข้ามอันนี้มันก็จะหอดไว้ก่อนนะประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันอีกมีแต่เขาข้ามจากฝากนี่ไปฝากนั่นซื้อนะนี่เลยเนาะ พูดที่ว่าเขาจะาเห็ดประมูลแบบว่า่ำเห็ดเหือขำไปฟังนั่นก็จะน่าจะมีรายได้ดีอยู่แบบนี้เอ้มาแล้วมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเนาะมาฮอตแล้วนะีห่หลดออกมาเมดแล้วกับ ทางนี้ก็สิเตรียมขึ้นขามไปฝากนั่นอีกเนาะวันนี้ก็มาให้เบิ่งให้ชมชำนี้เนาะขอบใจทุกท่านด้วยทีท่แนวะมาเบิ่งมาชมนำเนะาะค่ะมาักก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้เนาะแชร์ให้เด้อเถ้าเป็นกำลังใจเนาะในการไายทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเนาะเอาให้เบิ่งให้สมเล็กๆน,น้อยๆเนาะอยู่สปปลาวเนาะอันนี้นะเมืองไซทานีเนาะแต่อันนี้กำลังจะข้ามไปฝากนั่นแล้วเนาะ เที่ยวนี้มันไฟฟ้านั่น